สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋มศรีพาป่วงเด้อมื้อนี้พามาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง มาวัดผาน้ำย้อย วัดเจดีย์ชัยมงคลเฮามาเบิ่งความสวยความงามของวัดกันจ้ามาจะนำมาค่ะ
ก่อนสิไปชมความงามนั่นนะคะ พี่น้องเฮาต้องมาต่อแถวขึ้นรถรางกันก่อนเด้อพี่น้องถ้าไผบ่อยากขึ้นรถรางสามารถย่างได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าเป็นทางชันแหน่จักหน่อยอาจสิปวดขาแหน่เนาะเพิ่นก็มีรถรางบริการอยู่ค่ะ เป็นรอบๆเฮาจอดรถข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่รถรางมาฮอดแล้วเฮาก็มาหยอดเงินบริจาคค่ะพี่น้อง ต่อมาก็สิเป็นลานน้ำพุนะคะลานน้ำพุเสี่ยงทาย แหน่แต่สมัยแม่อิ๋มเป็นเด็กน้อยแม่อิ๋มก็มาโยนเหรียญบาทจั่งซี้ล่ะโยนใส่ สอบได้บ่สอบผ่านบ่ขอให้โยนได้ โยนเข้าไปในอันถุงเงินถุงทองเพิ่นน่ะ มันเป็นวิว ข้างกำแพงนะคะพี่น้อง แหน่ถ่ายรูปก่อนแหน่ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้มาบาดนี้แม่อิ๋มสิพาเข้าไปชมเจดีย์เพิ่นมหาเจดีย์ใหญ่เพิ่นนี่ค่ะ นี่สังเกตบ่พี่น้องนี่โอ้ยสวยงามตระการตาแฮงเจดีย์เพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดร่วมสมัยนะคะ พี่น้องเพิ่นสิเป็นศิลปกรรมทางภาคกลางกับภาคอีสานนะคะ ภาคกลางก็สิเป็นแบบพระปฐมเจดีย์นะคะ ส่วนภาคอีสานเฮาก็สิเป็นแบบพระธาตุพนมของนครพนมเนี่ยค่ะรูปทรงเพิ่นจำลองมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นบริเวณทางข้างนะคะก็สิมีรูปปั้นนะคะ รูปปั้นพระพุทธรูปแม่อิ๋มกับยายก็ถ่ายรูป นี่บริเวณทางข้างวัดนะคะ ทางข้างวัดนี่ก็สิมีรายล้อมไปด้วยเจดีย์เด้อค่ะ เจดีย์องค์เล็กๆ8ทิศนะคะ นี่ค่ะ เป็นเขามาชั้นแรกแล้วค่ะห้องโถงห้องแรกเฮานี่ เป็นห้องโถงกว้างเลยค่ะ แล้วก็สิมีรูปปั้นของหลวงปู่ศรีนะคะ หลวงปู่ศรีมหาวิโรนะคะ ผู้ก่อตั้งวัด นะคะ ในส่วนด้านข้างก็สิเป็นชีวประวัติของหลวงปู่ศรีนะคะ เนี่ยค่ะแม่อิ๋มกับไหมกับยายก็ย่างชม ค่ะ ต่อมานี่ก็สิเป็นชั้นที่3นะคะ เป็นอุโบสถประดิษฐานรูปเหมือน พระคณาจารย์ปราชญ์ทางอีสานนะคะ ในอดีต มีหลายองค์เลยค่ะ อันนี้ก็สิเป็น รูปของหลวงปู่ศรีนะคะหม้องเพิ่นปฏิบัติธรรม มาแม่อิ๋มพาย่างขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ย่างขึ้นมาก็มาเห็นโคมไฟสวยงามเลยค่ะพี่น้อง กราบไหว้สักการะไหว้พระ เนี่ยค่ะ เป็นชั้นที่4นะคะ ชั้นที่4นี่สามารถชมวิวได้นะคะ พี่น้องชมทัศนียภาพได้ เนี่ยค่ะ แม่อิ๋มก็ขอถ่ายรูปแหน่จักรูปหนึ่ง ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายวิวไว้สวยๆได้อพี่น้องเนี่ย บรรยากาศ ชมวิวจากชั้น4เด้อค่ะพี่น้อง ชั้นนี้สิแนมเห็นได้รอบทิศเลยค่ะพี่น้อง เห็นเทือกเขา เห็นหมอก เห็นอันนี้บรรยากาศนี่ บ่อน้ำพุเพิ่น ในส่วนของชั้นที่ 5 นะคะ สิเป็นห้องโถงรูประฆังแปดเหลี่ยมนะคะ เพิ่นก็สิประดิษฐานอัฐิพระเกจิอาจารย์นะคะ ไว้ เฮาขึ้นมาบัดนี้ชั้นสุดท้ายค่ะ ชั้นที่ 6 นะคะ ประดิษฐานนะคะ ของพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ที่เพิ่นอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกานะคะ พี่น้อง เฮาก็มากราบไหว้นะคะ สาธุบุญไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับทริปนี้แม่อิ๋มบ๊ายบายแล้วเด้อจ้า